จากทริปที่แล้วนะครับที่อีจันแคมป์พาลูกเพจไปกางเต็นท์ชมหมอกที่ไปรษณีย์เขาค้อไปรษณีย์ที่วิวสวยที่สุดในประเทศไทยครับและด้วยความที่เขาค้อช่วงนี้อากาศดีมองไปทางไหนก็เขียวขจีมีแต่หมอกยิ่งฝนตกด้วยแล้วทำให้อากาศเย็นสบายไม่ต่างอะไรกับฤดูหนาวจึงทำให้อีจันแคมป์ยังไม่อยาก move on จากเขาค้อครับทริปนี้ผมเลยจะพาลูกเพจไปเสพบรรยากาศเงียบสงบกับลานกางเต็นท์ส่วนตัวที่ตั้งอยู่ในดงทุ่งกังหันลมเขาค้อแลนด์มาร์คชื่อดังที่อีจันแคมป์อยากชวนลูกเพจไปลองด้วยตัวเองสักครั้งหนึ่งครับ แต่ก่อนที่จะไปกางเต็นท์ชมกังหันลมเราแวะไปเที่ยวชุมชนบ้านเข็กน้อยหมู่บ้านของกลุ่มชาติพันธุ์ม้งที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยกันสักหน่อยครับ
โอ้โหขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
โอ้โหเนี่ยเก่งช่างเลย <laughs>
ขอบคุณสาวๆนะครับ โอ้โหนี่ปิดเทอมกันเหรอฮะเนี่ย
อ่าครับครับ <laughs>
<laughs> โอ้ขอบคุณมากเลยขอบคุณนะครับ
อ่า เตรียมฉลองปีใหม่ครับที่นี่ครับครับ
เต้นสวยมากเลยเยี่ยมเยี่ยมนะครับลูกเพจครับข้างๆผมครับท่านนายกช้างนะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับเข็กน้อยครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับลำเกียรตินะครับสวัสดีครับครับ
ครับ โซนนี้คือบ้านเข็กน้อยถูกไหมฮะ
ครับ ที่นี่เป็นชุมชนชาวเขาเผ่าม้งนะครับบ้านเข็กน้อยนะครับครับ
ครับผม การแสดงที่เพิ่งจบไปเมื่อสักครู่นี้คือเป็นการแสดงอะไรฮะ
เป็นการแสดงวิถีชีวิตในรอบ 12 เดือนตั้งแต่ต้นปีเราก็จะไปเตรียมปลูกข้าวปลูกข้าวโพดจนถึงเก็บเกี่ยวผลผลิตมาแล้วก็มาฉลองปีใหม่ด้วยกัน
ครับผม แล้วเวลานักท่องเที่ยวมาที่นี่จะได้เห็นอย่างนี้ทุกครั้งไหมฮะ
ใช่ครับแต่ต้องมาเป็นหมู่คณะแล้วก็นัดหมายมาล่วงหน้านะครับ
อ๋อ ครับ
ครับเชิญครับครับ
ขออนุญาตนะครับผมโอ้โห
ที่นี่เป็นบ้านดั้งเดิมของชาติพันธุ์ม้งของเรานะครับ
ครับ ก็คืออยู่กันแบบนี้เลย
ใช่อยู่แบบนี้เลยคือพื้นเป็นพื้นดิน
แล้วพื้นไม่มีปูไม่มีอ๋อเหรอฮะ
ครับแล้วก็เรารดน้ำตลอดทำให้
ครับ
เย็นอากาศเย็น แล้วก็ไม่มีขี้ฝุ่นใช่ครับใช่
เย็นสบาย ครับผม
ตัวบ้านก็มุงด้วยจากหรือหญ้าคาก็ได้นะครับ
ครับ
ส่วนฝ้าบ้านก็เป็นไม้ไผ่สับเพื่อระบายอากาศนะครับ
แล้วก็อันนี้ก็เป็นโต๊ะนั่งกินข้าวของชาวม้งก็นั่งกันแบบนี้เลย
ใช่ครับ
แล้วเขาก็หุงหาอาหารกันตรงนี้เลยเหรอฮะ
ครับครับตอนนี้ก็จะเป็นเตาไฟที่เราใช้ฟืนเป็นหลักในการหุงหาอาหารแล้วก็บางทีเราอาจจะมีพวกเมล็ดพันธุ์พืชที่เราต้องการจะเก็บไว้ครั้งปีแล้วก็มาลมควันเพื่อไม่ให้เมล็ดพันธุ์
ครับ อา ครับ อืม ครับ ครับ
โดนมอดหรือโดนแมลงกัด
อ๋อ เข้าใจเข้าใจเพื่อเอาไว้ปลูกในคราวต่อไปฤดูกาลต่อไป
ลม ไว้ปลูกในปีต่อไป ใช่ใช่
นะฮะและอันนี้กำลังทำอะไรอยู่ครับท่านนายก
นี่กำลังนึ่งข้าวนะครับ
อันนี้คือเป็นที่นึ่งข้าวเหนียวของคนม้งเหรอฮะ
ใช่ครับใช่
ไม่ได้เป็นหวดเหมือนคนอีสานใช่ไหม
ครับ เขาเรียกว่าทำมาจากต้นตาลหรือที่พี่น้องม้งเราใช้ต้นค้อนะครับก็คือตระกูลเดียวกับต้นตาลเนี่ย
ครับ อ๋อ
เอาลำต้นมาแล้วเจาะกลางให้กลวงครับแล้วก็เราก็
แล้วก็เจาะข้างใน อ๋อให้มันเป็นเหมือนหม้อเป็นเหมือนภาชนะแบบนี้
ใช่ครับใช่แล้วก็ ทีนี้ก็จะเป็นข้าวเหนียวลืมผัวนะครับ
ครับ อะไรนะข้าวเหนียวลืมผัวเหรอฮะ
ข้าวเหนียวพันลืมผัวนะฮะ อร่อยแล้วก็ลืมชวนสามีมากินข้าวลืมชวนผัวมากินข้าว
ครับ อ๋อ คือลืมในที่นี้นี่ไม่ได้ลืมไปเลย
ใช่ครับ
ลืมชวนมากินเพราะมันอร่อยมากกินคนเดียว
ลืมชวนมากินอร่อยมากครับนี่เป็นข้าวเหนียวดำนะครับพันลืมผัว
โอ้ยหอม หอมมากเลยฮะ ครับผมครับ
นะครับก็จะหอมเหนียวนุ่มแล้วก็ เราสามารถทานแบบนี้เลยก็ได้หรือว่าทำเป็นอาหารพื้นเมืองวันนี้เราจะตำพิซซ่าม้งให้ท่านได้ชิมกัน
ครับ
อันนี้เป็นขนมพื้นเมืองของพี่น้องม้งเรานะครับ
อ๋อ
เขาเรียกว่าพิซซ่าม้งหรือว่าขนมปังไร้เชื้อตำให้ละเอียดห่อด้วยใบตองก่อนจะเอาไปทานก็เอาไปย่างใหม่เหมือนข้าวจี่นะครับ
อ๋อให้มันหอมหน่อย
ให้มันหอมแล้วก็ให้เนื้อข้างในฟูขึ้น
ครับ แล้วอย่างนี้เขากินกันเลยหรือเขาย่าง
สดๆที่กินได้เลย ร้อนด้วยนะครับร้อนด้วยนะระวังนะทานได้เลยครับ
โอ้ยเหนียวเลยอ่ะ
ได้ครับได้
ใช่ อ๋อเข้าใจแล้วทำไมเขาเรียกพิซซ่าม้งมันเหนียวมันเหนียวยืดเหมือนชีส
ใช่พิซซ่าจะยืดเหนียวหนืดหนืดยืดมาเลยใช่ครับใช่
มันร้อนๆห่อใบตองอีก
มันจะหนึบๆแต่จะอร่อยครับ
หนึบๆมันเคี้ยวเพลินเหมือนกันนะเคี้ยวเพลินเหมือนกัน
ครับครับใช่ครับใช่
อันนี้ก็เป็นสินค้าผลิตภัณฑ์ชุมชนและพวกเสื้อผ้านี่ก็ทอเอง
ครับครับเป็นเส้นใยที่ผลิตจากต้นกัญชงเขาเรียกผ้ากัญชงนะครับก็แปรรูปได้ทั้งหมดเลยนะครับเป็นของใช้เป็นเสื้อเป็นกระโปรงอะไรก็เป็นผ้ายากัญชงทั้งหมดนะครับ
ครับ ครับ วันนี้ท่านนายกพาผมมารู้จักกับวิถีชีวิต
ขอบคุณมากครับ
ของกลุ่มชาติพันธุ์ม้งประทับใจมากขอบคุณท่านนายกมากๆครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับครับครับยินดีต้อน ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ก็ตอนนี้ออกมาจากชุมชนบ้านเข็กน้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะไปหาจุดกางเต็นท์ที่อยู่ในทุ่งกังหันลมเขาค้อครับ ที่ถือได้ว่าเป็นแลนด์มาร์คของที่นี่เลย ชื่อว่าไฮ่เฮาลานกางเต็นท์ ถ้าคุณตาม map มาเรื่อยๆเนี่ย map จะพามาหยุดที่ป้อมนี้ ไม่ต้องตกใจนะ โทรหาเจ้าของ เดี๋ยวเขาจะมารับ แล้วเราก็ตามเขาเข้าไป ทางเนี่ยรถเก๋งก็มาได้ เพียงแต่ว่ามันจะขรุขระนิดนึงนะฮะ ก็ขับช้าๆ แต่สำหรับผมเนี่ยสบาย ไม่ว่าถนนจะเป็นยังไงผมก็พร้อมที่จะลุยเข้าไป เพราะว่าผมก็ทำช่วงล่าง ไม่ว่าจะเป็นโช้คอัพหรือว่าจะเป็นแหนบก็ใช้ของ Aussie Suspension นะครับ ที่เซตมาให้ตรงกับการใช้งานโดยเฉพาะใช้ในเรื่องของการเดินทางออฟโรดแล้วก็บรรทุกด้วย ก็เซต ในส่วนของแหนบก็ดี หรือว่าโช้คก็ดีให้เหมาะกับน้ำหนักที่บรรทุก จะทำให้การเดินทางของเราเนี่ยง่ายขึ้น คืออย่างนี้ฮะไฮ่เฮาเนี่ยเขาอยู่ในพื้นที่ของทุ่งกังหันลมนะฮะข้อปฏิบัติในการเข้าพื้นที่โครงการนะฮะก็คือใช้ความเร็วไม่เกิน 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถนนผิวทางขรุขระขับรถด้วยความระมัดระวังนะฮะแล้วก็ห้ามจอดรถหยุดแวะถ่ายรูปตามเสากังหัน โอเคครับ ได้จุดที่จะจอดรถแล้วก็กางเต็นท์เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมจะกางเต็นท์บนหลังคาของผมนะฮะ
ที่นี่ผมชอบเลยนะ มันดูแบบง่ายๆ ดูเล็กๆ น่ารักดี แล้วก็ดูแลกันเอง พื้นที่ก็ทำดีเลยนะเนี่ย เป็นหญ้า แล้วเขาปรับพื้นที่เรียบเลยแหละ ใครที่มากางเต็นท์กับพื้นก็น่าจะนอนสบายเลยนะครับ สะอาดสะอ้านด้วยนะฮะ สำหรับทุ่งกังหันลมเขาค้อตั้งอยู่บริเวณหมู่บ้านชาวเขาบ้านเพชรดำในตำบลทุ่งสมออำเภอเขาค้อจุดที่ตั้งของโครงการอยู่บนยอดเนินเขาที่สูงกว่าระดับน้ำทะเลปานกลางถึง 1,050 เมตร มีต้นกังหันลมความสูงถึง 100 เมตรทำให้กลายเป็นจุดเด่นที่มองเห็นตั้งแต่ระยะไกลเลยทีเดียวครับทุ่งกังหันลมแห่งนี้นะครับเป็นแหล่งผลิตพลังงานสะอาดที่กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวยอดฮิตของอำเภอเขาค้อในปัจจุบันนี้ครับ เรียบร้อยครับลูกเพจผมก็จัดที่หลับที่นอนแล้วนะฮะเดี๋ยวคืนนี้ก็จะนอนบนรถคู่ใจนี่แหละครับแล้วก็ที่นี่นะครับคือไฮ่เฮาลานกางเต็นท์จุดชมวิวทุ่งกังหันลมเขาค้อครับข้อดีของที่นี่คือเขาจะอยู่ภายในทุ่งกังหันลมเลยเราสามารถสัมผัสแล้วก็สามารถดูกังหันลมแบบใกล้ชิดได้เลยที่นี่เขาคิดค่าบริการกางเต็นท์นะครับเป็นรายบุคคลครับคนละ200 บาทเท่านั้นเองคุณพกเต็นท์มาเองนะครับเขาไม่มีบริการเต็นท์ให้เช่าแล้วก็สามารถนำสัตว์เลี้ยงขนาดเล็กๆเข้ามาได้นะครับตรงจุดที่ผมจอดรถ car camping นะครับจะอยู่บริเวณยอดของเนินเขาเตี้ยๆเขาจะทำเป็น step ไล่ลงไปเป็นขั้นบันไดครับก็สามารถกางเต็นท์ได้ทุกจุดเลยนะครับสำหรับห้องน้ำของเขานะครับก็มาตรฐานชาวแคมป์ครับคือไม่ได้หรูหราแต่ว่าสะอาดสะอ้านนะครับเจ้าของเขาดูแลเองใครที่อยากจะมากางเต็นท์ผมแนะนำต้องจองเข้ามาก่อนล่วงหน้าเพราะว่าอย่างที่เราเจอนะครับตอนขาเข้ามาเนี่ยเราจะต้องโทรศัพท์ให้ทางเจ้าของลานเนี่ยเขาออกไปรับนะครับแล้วเราก็ขับตามเขาเข้ามาเพราะฉะนั้นเนี่ยข้อดีคือมันจะมีความเป็นส่วนตัวครับมันจะเงียบสงบคนไม่พลุกพล่านนะครับ ตอนนี้นะครับก็มืดละอากาศดีมากตอนนี้อุณหภูมินะผมว่าประมาณสัก20ต้นๆมันเป็นอะไรที่แบบทานหมูกระทะอร่อยหมูกระทะกับเต็นท์เนี่ยเป็นของคู่กัน อรุณสวัสดิ์ครับคุณผู้ชมครับเช้าวันที่2แล้วนะครับที่ไฮ่เฮาลานกางเต็นท์วิวทุ่งกังหันลมโหสวยมากแล้วก็อีกหนึ่งไฮไลท์ของเขาครับเขามีไร่สตรอเบอรี่เล็กๆอยู่ภายในพื้นที่เลยแล้วก็ตอนนี้สตรอเบอรี่เริ่มออกลูกให้เก็บแล้วด้วยก็แน่นอนสตรอเบอรี่กับเขาค้อก็เป็นของคู่กันที่นี่นะครับเขาจะเปิดให้ค้างแรมจริงๆเนี่ยประมาณช่วงตุลาคมถึงกุมภาพันธ์ของปีหน้านะครับเพราะฉะนั้นลูกเพจที่ดูอยู่นะครับผมแนะนำรีบมาเลยตอนนี้กำลังเขียวขจีมีโอกาสเห็นหมอกนะครับ ตรงนี้ผมนั่งมองดูแล้วเนี่ยบรรยากาศดีมากลูกเพจมีความเป็นส่วนตัวลมพัดเย็นสบายมองเห็นกังหันลมที่เป็นแลนด์มาร์คของเขาค้อแบบใกล้ชิดเลยทีเดียวถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งลานแคมปิ้งที่ผมแนะนำนะครับไฮ่เฮาลานกางเต็นท์จุดชมวิวทุ่งกังหันลมเขาค้อครับ ผมเอฟอีจันแคมป์ฝากเนื้อฝากตัวกับลูกเพจอีจันและฝากติดตามอีจันแคมป์ด้วยนะครับรับรองว่ามีทริปสวยๆมีทริปจิตอาสาดีๆมาฝากกันอย่างแน่นอนและอนาคตผมจะชวนลูกเพจอีจันทุกคนนะครับไปท่องเที่ยวแบบคาราวานร่วมกันออกไปใช้ชีวิตผจญภัยหัวใจจิตอาสาด้วยกันนะครับ